สวัสดีครับ พบกับ ชาแนล เชียร์ลิเวอร์พูลครับผม หากถูกใจคลิปและ ชาแนล ช่องนี้นะครับ ก็สามารถช่วยเหลือและให้กำลังใจด้วยวิธีการง่ายๆ อย่างการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดแจ้งเตือน รวมถึงการคอมเมนต์นะครับ ก็มีส่วนช่วยนะครับ และเป็นการส่งกำลังใจนะครับ ให้กับ ชาแนล เล็กๆ ช่องนี้ได้อยู่รอดและเติบโตต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ มาเริ่มประเด็นแรกในคลิปนี้กันเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับวันศุกร์นะครับเป็นวันที่มีความสุขนะครับ จริงๆนะครับสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเรานะครับ เพราะว่าเมื่อคืนทีมลิเวอร์พูลที่พวกเรารักนะครับ ก็ถล่มนะครับเอาชนะทีมตูลูสไปด้วยสกอร์ 5-1 นะครับ ภาพรวมของเกมการแข่งขันนะครับ ต้องบอกเลยว่าพวกเรานะครับเหนือกว่าทีมตูลูสอย่างชัดเจนนะครับ แต่ก็ใช่ว่า จะไม่มีโอกาสที่จะไม่เสียประตูนะครับ ทีมตูลูสก็มีโอกาสนะครับ ยิงประตูพวกเราเช่นเดียวกันนะครับ แต่ทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นเป็นทีมที่มีคุณภาพนะครับ มากกว่าพวกเขาและทำประตูได้เฉียบคมมากกว่านะครับลิเวอร์พูลนะครับก็มาได้ประตูขึ้นนำนะครับ ตั้งแต่นาทีที่ 9 นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องรอนานเลยนะฮะทีมลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำจากดิโอโก้ ชอตาในนาทีที่ 9 นะครับ ลูกนี้ก็สวยงามจริงๆนะครับดิโอโก้ ชอตาก็เลี้ยงแหวกคู่แข่งนะครับ มาจากกลางสนามเลยนะครับ ก่อนยิงเข้าประตูนี้เข้าไปอย่างสวยงามนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นาทีต่อมานะครับ นาทีที่ 16 นะฮะ ดารินก้านะครับ ผู้เล่นของทีมตูลูสนะครับ ก็ยิงประตูตีเสมอให้กับทีมตูลูสเป็น 1-1 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าลูกนี้นะครับ เกิดจากความผิดพลาดในการเช็คล้ำหน้านะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมมองว่าเทรนต์ อาร์โนลด์เช็คล้ำหน้าพลาดในจังหวะนี้นะครับ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นความผิดพลาดที่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อคุณเล่นหลังลอยสูงนะครับ เพราะทีมลิเวอร์พูลเล่นหลังลอยสูงนะครับ และเมื่อเช็คล้ำหน้าพลาดนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะโดนคู่แข่งลงโทษนะครับ ซึ่งลูกนี้นะครับก็โดนทีมตูลูสลงโทษไปในนาทีที่ 16 นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นาทีที่ 30 นะครับ เทนนะครับก็มาแก้ตัวได้สำเร็จนะครับ การเปิดบอลของเทนในวันนี้นะครับ ในเกมเมื่อคืนนะครับ มีส่วนช่วยสร้างโอกาสให้กับทีมลิเวอร์พูลได้มากมายหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของเกมรุกนะครับเทนนะครับก็มาเปิดบอลนะครับให้เอ็นโดนะครับโหม่งประตูเข้าไปอย่างสวยงามนะครับ ลูกนี้สวยจริงๆนะครับ เมื่อคืนนะครับผมก็ดูมองว่านะครับเอ็นโด นั้นดูออกบอลเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับและดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับเพราะพอมายิงประตูได้จากลูกโหม่งลูกนี้นะครับเขาก็ดูมีความ มั่นใจมากขึ้นไปอีกนะครับกล้าเลี้ยงกล้าส่งนะครับ ต่อมาครับนาทีที่ 34 นะครับลิเวอร์พูลนะครับก็มาได้ประตูที่ 3 นะครับจากดาร์วินนูเญซนะครับนูเญซเกมเมื่อคืนนะครับก็เด่นทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับถือเป็นนักเตะที่ขยันสุดๆจริงๆนะครับสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับแม้จะไม่สามารถทำประตูที่ 2 ของตัวเองในเกมเมื่อคืนก็ตามนะครับทั้งที่เลี้ยงบอลผ่านนะครับคู่แข่งไปได้อย่างสุดยอดแล้วแท้ๆนะครับแต่บอลไปชนเสานะฮะก็น่าเสียดายครับแต่โดยภาพรวมนะครับนูเญซก็ยิงประตูได้1ประตูนะครับและก็มีความใช้ความขยันนะครับให้เป็นประโยชน์ให้กับทีมมากทั้งในเรื่องของเกมรุกและเกมรับนะฮะครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูหนีห่างนะครับในนาทีที่ 65 นะครับจากไลอันกาเฟนแบร์กนะครับเกมเมื่อคืนนะครับก็เป็นเกมอีก1นัดนะครับที่กราเฟนแบร์กเล่นได้อย่างโดดเด่นมากนะครับโดยเฉพาะจังหวะการพาบอลนะครับขึ้นหน้าที่ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับคล่องแคล่วนะครับสร้างโอกาสให้กับทีมได้หลายครั้งนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งลูกยิงไกลนะครับกราเฟนแบร์กก็มีโอกาสยิงไกลหวังผลได้เสมอนะครับก็คือประมาณว่าผู้รักษาประตูนะครับคู่แข่งต้องออกแรงเซฟตลอดนะครับเมื่อกราเฟนแบร์กง้างเท้ายิงไกลนะครับเมื่อคืนกราเฟนแบร์กก็ยิงประตูได้อีกครั้งนะครับและในท้ายที่สุดนะครับลิเวอร์พูลก็ได้ประตูปิดเกมนะครับจากซาลาห์นะฮะซึ่งเราถูกเปลี่ยนตัวลงมาในนัดนี้นะครับและซาลาห์ก็ลงมายิงปิดเกมนะครับทำให้ทีมลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะทีม ตูลูสไปด้วยสกอร์ 5-1 เลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่าโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่อนข้างสดใส มากๆนะครับ มาดูตารางคะแนนณตอนนี้นะครับทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับอยู่ในอันดับ1ของตารางนะครับลงเล่นไปแล้ว3นัดชนะ3นัดรวดยิงไป10ประตูเสียเพียง2ประตูประตูได้เสียบวก8เลยทีเดียวนะครับและเก็บไปได้9แต้มแบบเต็มๆนะครับโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปสดใสมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับโปรแกรมนัดหน้าของทีมลิเวอร์พูลนะครับก็จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับวันที่ 29 ตุลาคมเวลา 3 ทุ่มนะครับลิเวอร์พูลก็จะเล่นในสนามแอนฟิลด์อีกครั้งเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีม Nottingham Forest นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาดูสถิติที่น่าสนใจหลังจบเกมเมื่อคืนกันนะครับ สถิติที่1นะครับเป็นสถิติของโมซาลาห์นะครับตอนนี้นะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของทีมเรานะครับก็เอาชนะนะครับเธียร์รี่อองรีขึ้นไปเป็นนะครับนักเตะจากพรีเมียร์ลีกที่ยิงประตูมากที่สุดในเกมยุโรปนะครับโดยซาลาห์นะครับยิงไปถึง 43 ประตูนะครับซาลาห์ก็ยิ้มแฉ่งยิ้มกว้างเลยทีเดียวนะครับหลังยิงประตูที่ 43 ได้ในเกมเมื่อคืนนะครับโดยเอาชนะเธียร์รี่อองรีนะครับที่ยิงไป 42 ประตูในเกมยุโรปนะครับตอนนี้นะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์กลายเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกที่ยิงประตูในเกมยุโรปมากที่สุดไปแล้วนะครับก็เรียกได้ว่ายังคงเดินหน้านะครับมอบความสุขและทำลายสถิติต่างๆนะครับที่มีอย่างต่อเนื่องนะครับพวกเราก็เรียกได้ว่าโชคดีมากๆจริงๆนะครับที่ได้มีโอกาสได้รับชมฟอร์มการเล่นของซาลาห์นะฮะ สถิติต่อมานะครับเป็นสถิติส่วนตัวนะครับของนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกันบ้างนะครับมาเริ่มต้นกันที่คนแรกนะครับอย่างเทรนต์ อาร์โนลด์นะครับเมื่อคืนก็ได้รับปลอกแขนเป็นกัปตันทีมอีกครั้งนะครับเมื่อคืนนั้นนะครับเทรนต์นั้นโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับจริงๆนะครับโดยเฉพาะครึ่งหลังนะครับที่เซฟประตูนะฮะมีส่วนช่วยนะครับป้องกันทีมลิเวอร์พูลไม่ให้เสียประตูนะครับจากเส้นประตูเลยทีเดียวนะครับ นี่คือสถิติของเทนนะครับก็ผ่านบอลสำเร็จ 86% นะครับอัตราความสำเร็จในการผ่านบอลอยู่ที่ 86% นะครับผ่านบอลสำเร็จ 54 ครั้งนะครับสร้างโอกาสนะครับสำคัญนะครับให้กับทีม 2 ครั้งนะครับทำแอสซิสต์ไป 1 แอสซิสต์นะครับก็เปิดบอลให้เอ็นโดโหม่งเข้าประตูไปนะครับเลี้ยงบอลผ่านสำเร็จ 2 ครั้งจาก 3 ครั้งนะครับชนะการดวลกลางอากาศ 3 ครั้งนะครับ และก็ดักการผ่านบอลของคู่แข่งสำเร็จ 1 ครั้งนะครับและนี่อย่างที่ผมบอกไปเมื่อคู่นี้นะครับก็สกัดนะครับป้องกันการเสียประตูนะครับจากบนเส้นนะครับสำเร็จ 1 ครั้งนะครับนี่ก็คือความสุดยอดของเทรนต์ อาร์โนลด์ในเกมเมื่อคืนนะครับที่เขานะครับโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับจริงๆนะฮะ สถิตินักเตะคนต่อมานะครับไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆนะครับสำหรับวาตารุเอนโดนะครับที่ดูเหมือนว่ายิ่งได้ลงเล่นนะครับก็ยิ่งมีพัฒนาการในการเล่นที่ก้าวกระโดดขึ้นไปคือก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนัดเมื่อคืนนะครับก็ยิงไปได้ 1 ประตูนะครับผ่านบอลสำเร็จ 67 ครั้งนะครับคิดเป็นอัตราความสำเร็จอยู่ที่ 96% เลยทีเดียวนะครับ สร้างสรรค์โอกาสให้กับทีม 2 ครั้งนะครับ เลี้ยงบอลผ่านนะครับสำเร็จ 1 ครั้งนะครับ ดักการผ่านบอลของคู่แข่งสำเร็จ 3 ครั้งนะครับ แย่งบอลนะครับกลับมาครองสำเร็จ 4 ครั้งนะครับ ชนะการดวลกลางอากาศ 8 ครั้งจาก 11 ครั้งนะครับ คิดเป็นอัตราความสำเร็จถึงนะครับ 73% เลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ครับออกเมื่อกี้ครับชนะการดวลบนพื้นนะครับ 8 ครั้งนะครับจาก 11 ครั้งนะครับ ต่อมานะครับก็คือชนะการดวลกลางอากาศนะครับจาก 3 ครั้งนะครับจาก 4 ครั้งนะฮะและนะครับเป็นผู้เล่นที่สุดยอดจริงๆนะครับเมื่อดวลตัวต่อตัวนะครับชนะการดวลกับคู่แข่งมากที่สุดในสนามนะครับถึง 11 ครั้งเลยทีเดียว ไม่ว่าจะดวลคู่แข่งบนอากาศหรือกลางสนามหรือบนพื้นสนามก็ตามนะครับเอ็นโดก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นจริงๆนะครับสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับเจอร์เก้น คล็อปป์ถึงกับต้องเข้าไปสวมกอดเลยทีเดียวนะครับ สถิติต่อมานะครับคือสถิติของไรอันกราเฟนแบร์กนะครับผมว่านะครับไปไปมาๆนะครับการซื้อไรอันกราเฟนแบร์กมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับอาจเป็นอีกหนึ่งนะครับการซื้อที่คุ้มค่านะครับเช่นเดียวกันกับกรณีที่ลิเวอร์พูลซื้อโซโบสไลเลยทีเดียวนะครับเมื่อคืนนะครับไรอันกราเฟนแบร์กนะครับก็ผ่านบอลสำเร็จ 26 ครั้งนะครับคิดเป็นอัตราความสำเร็จอยู่ที่ 96% นะครับสร้างโอกาสให้กับทีมนะครับ3 ครั้งนะครับสัมผัสบอล 49 ครั้งนะครับและก็ง้างเท้ายิงประตู 4 ครั้งเลยทีเดียวนะครับและทำได้ 1 ประตูนะครับลูกยิงไกลของกราเฟนแบร์กนั้นหวังผลได้และได้ลุ้นตลอดจริงๆนะครับเลี้ยงบอลผ่านสำเร็จ 3 ครั้งนะครับแท็กเกิลสำเร็จ 3 ครั้งนะครับดักการผ่านบอลของคู่แข่งสำเร็จ 2 ครั้งนะครับส่วนตัวแล้วนะครับผมยกให้ Man of the Match ในเกมเมื่อคืนคือไลอันกราเฟนแบร์กเลยทีเดียวนะครับก็จับตามองเจ้าหนูรายนี้กันต่อไปนะครับอายุเพียง 20 ต้นๆเท่านั้นนะครับยังมีเวลาพัฒนาความสามารถอีกเยอะนะครับแต่ตอนนี้กราเฟนแบร์กก็ฉายแววออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพและพึ่งพาได้มากแค่ไหนนะครับแม้จะอายุแค่ 20 ต้นๆก็ตามนะครับนี่ก็เป็นสถิติที่น่าประทับใจนะครับของเรานักเตะลิเวอร์พูลจากเกมเมื่อคืนนะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับของเทรนต์ อาร์โนลด์และลุคแชมเบอร์กันนะครับเทรนต์ อาร์โนลด์นะครับและลุคแชมเบอร์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง TNT Sport ไว้ดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่1นะครับลุคแชมเบอร์ยอมรับว่าเขาดีใจมากนะครับที่ได้ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่อย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรกนะครับเขาดีใจนะเขาดีใจถึงขั้นพูดแทบไม่ออกเลยทีเดียวเพราะเขาฝันถึงการได้ลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลชุดใหญ่มานานแล้วตั้งแต่อายุ 6 ขวบเลยทีเดียวเขาเพิ่งรู้ว่านะครับจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็แค่เมื่อวานเท่านั้นนะครับ เรื่องที่2นะครับเทรนต์ อาร์โนลด์นะครับเปิดเผยว่าเขานั้นเข้าใจความรู้สึกของลุคแชมเบอร์เป็นอย่างดีว่ารู้สึกเช่นไรนะครับที่ผ่านมาเทรนต์มองว่าลุคแชมเบอร์เป็นนักเตะที่โดดเด่นมากทั้งในสนามและนอกสนามและมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมเกมเมื่อคืนจึงน่าจะเป็นช่วงเวลาที่พิเศษของครอบครัวของลุคแชมเบอร์เลยทีเดียวเรื่องที่3นะครับลุคแชมเบอร์เปิดเผยว่าทุกวันนี้นะครับเทรนต์ อาร์โนลด์ก็คือแรงบันดาลใจของเขาเช่นเดียวกันนะครับที่เขานะครับคอยเฝ้าดูและพยายามเจริญรอยตามเทรนต์ อาร์โนลด์ให้ได้นะครับเรื่องที่4นะครับเทรนต์นะครับพูดถึงการบล็อกลูกยิงประตูของคู่แข่งบนเส้นประตูได้สำเร็จในเกมเมื่อคืนนะครับว่านะครับก่อนลงแข่งนะครับเขาก็ทำได้มาแล้วเช่นกันนะครับในสนามซ้อมโชคดีนะครับที่บอลคู่แข่งพุ่งนะครับมาที่ตัวเขานะครับการชนะ3นัดติดต่อกันได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าพวกเราจริงจังกับรายการยูโรปาลีกมากแค่ไหนนะครับเมื่อคืนก็เรียกได้ว่า ลุคแชมเบอร์นะครับในมุมมองผมเล่นได้ดีเลยทีเดียวนะครับมีความนิ่งมากมากนะครับเป็นเด็กดาวรุ่งนะครับที่มีความนิ่งนะครับเป็นอย่างมากทั้งในเรื่องของเวลาเล่นเกมรับนะครับแล้วก็มีจังหวะครอสบอลสวยๆนะครับเวลาเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกสวยๆหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่ามีแววรุ่งอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับลุคแชมเบอร์ครับ ประเด็นต่อมานะครับมาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปหลังจบเกมกันบ้างนะครับคล็อปก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันนะครับหลังจบเกมกับทาง TNT Sport นะฮะ ซึ่งนะครับคล็อปก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่น่าสนใจไว้ดังต่อไปนี้นะครับเรื่องที่1นะครับคล็อปคิดว่านักเตะลิเวอร์พูลเล่นกันได้ดีมากๆนะครับและควบคุมเกมเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับไม่มีนักเตะคนไหนบาดเจ็บอีกทั้งยังยิงประตูกันได้ดีและสามารถทดลองตัวผู้เล่นนักเตะดาวรุ่งลงไปได้ในสนามนะครับเกมเมื่อคืนจึงเป็นเกมที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับทีมลิเวอร์พูลนะครับเรื่องที่2นะครับเขาเปิดเผยว่าเขานั้นเชื่อใจและชอบนักเตะดาวรุ่งในทีมลิเวอร์พูลทุกคนและพร้อมที่แสดงให้นักเตะดาวรุ่งได้เห็นหากมีโอกาสที่ดีนะครับเขาก็ยินดีที่จะให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งได้ลงสนามเล่นนะครับ เรื่องที่3นะครับคล็อปชื่นชมไรอันกราเฟนแบร์กว่าเป็นผู้เล่นที่ดีมากเขารู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นกราเฟนแบร์กได้กลับมาสนุกสนานกับการเล่นฟุตบอลอีกครั้งการจับบอลแรกของกราเฟนแบร์กนั้นน่าเหลือเชื่อการพาลูกบอลไปข้างหน้าด้วยความเร็วก็สุดยอดเขาเชื่อว่าความสามารถของกราเฟนแบร์กยังสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากกว่านี้และมีอีกหลายเรื่องที่กราเฟนแบร์กนั้นยังต้องปรับปรุงนะครับแม้ช่วงนี้จะโชว์ผลงานได้ดีก็ตามนะครับเรื่องที่4นะครับคล็อปพูดถึงวาตารุเอ็นโดว่าเกมเมื่อคืนนะครับถือเป็น ก้าวที่ดีของเอ็นโดเลยทีเดียวนะครับ เมื่อคืนเอ็นโดเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากนะครับ และเคยยิงประตูนะครับที่น่าเหลือเชื่อให้กับทีมสตุตการ์ดมาก่อนแล้วนะครับ เมื่อคืนเอ็นโดเล่นได้ดีมาก ไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องของการผ่านบอลนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลอีกครั้งที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ